สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับพาพี่น้องมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะพี่น้องครับ ตรงนี้นี่สวยมากเลยนะพี่น้องครับ สวย เนื้อหนึกนุ่มพี่น้องครับ พิมพ์เกศบัวตูมนั้นจะเป็นพิมพ์ที่สมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์แบบมาก แต่เป็นการผสมผสานระหว่างพิมพ์เจดีย์นะฮะพิมพ์ฐานแซมแล้วก็มีตูมที่ศีรษะนี้ก็เลยเกิดเป็นกลายเป็นเรียกว่าพิมพ์เกศบัวตูมนะพี่น้องครับ พิมพ์ทรงนั้นถือว่าล่ำสันงดงามนะครับพิมพ์ได้คมชัดลึกมากนะครับ เรียกว่ากดพิมพ์ได้คมมากองค์นี้นะครับลักษณะซุ้มม้วน นะฮะสวยมากเลยเห็นไหมฮะ ลักษณะซุ้มม้วนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังก็สวยมาก เนื้อก็หนึกนุ่มมากๆพี่น้องครับเห็นไหมฮะ คมนะฮะฐานสวยงาม เกศบัวตูมสวยงามนะครับ การวางแขนเนี่ยจะกอดรัดนะฮะเหมือนพิมพ์เจดีย์ การวางขาแล้วก็ฐานแซมเหมือนพิมพ์ฐานแซม นี่ครับ ลักษณะเส้นซุ้มสวยงามมากๆนะครับเป็นธรรมชาติมากเลยองค์นี้นะฮะ อ่าตรงนี้แหว่งนะครับไปนิดนึงนะครับตรงเส้นซุ้มนี้ นะครับเรามาดูเนื้อกันนี่ครับ เนื้อนั้นสวยมากนะครับ นี่ครับเรายิ่งได้กล้องนี้มายิ่งสวยมากเลยพี่น้องครับเนาะ งดงามมากเลยสวยสุดๆเลยครับ คือด้านข้างนะครับ ด้านหลัง นะฮะ หนึกนุ่มสวยงาม มวลสารจัดนะครับพี่น้องว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่ครับ การหดการเหี่ยวการปริการแยกข้างๆนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นธรรมชาติที่งดงามมาก นี่ครับให้พี่น้องได้เห็นเนื้อ ดูกันแบบ สวยๆนะครับดูแบบอิ่มเอมใจเลยพี่น้องครับนี่ฮะ สวยงามมาก นี่ครับ งดงามนะครับ ด้านข้าง นี่ครับข้างนี้เห็นไหมครับสวยไหม สวยมากเลยนะพี่น้องครับสวยมากๆเลยเห็นไหม โอ้โห นี่ครับมีโอกาสได้ส่องแบบนี้แล้วก็ ขอพระเครื่องจริงๆก็ส่องได้ทั้งวันนะพี่น้องครับนี่ฮะ สวยงามนะครับหนึกนุ่มนะฮะ นี่แหละครับจักรพรรดิพระเครื่อง ที่เรียกว่าสมเด็จวัดระฆังก็อยู่นี่เองนี่ครับ ในด้านบน สวยมาก นะครับ สวยงามไปทุกสัดส่วนเลยนะครับไม่ว่าเราจะแคงดูนะฮะเราจะเห็นศิลปะนะครับของ อ่าการแกะแม่พิมพ์ที่งดงาม นะครับเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามมากๆเห็นไหมครับพี่น้องครับ สวยสม้วนสวยทุกอย่างนะครับงดงามมาก นี่ฮะนึกนุ่มนะฮะ สวยจริงๆครับ เยี่ยมยอดจริงๆครับอ่า สวยงามมากๆครับผมเยี่ยมยอดจริงๆครับผม นี่ครับเกศบัวตูมนะครับ